ต่อมาครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของสุขภาพครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันในเรื่องของภาวะหยุดหายใจขณะหลับนั่นเองครับ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับครับหมายถึงการหยุดหายใจหรือหายใจแผ่วช่วงสั้นๆครับที่เกิดขึ้นบ่อย ระหว่างการนอนหลับส่งผลให้ร่างกายครับได้รับออกซิเจนน้อยลงทำให้เกิดความผิดปกติของอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่นก็คือหัวใจสมองและปอดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยครับ คุณผู้ชมครับภาวะนี้ครับเราพบบ่อยในคนอ้วนเพศชายผู้สูงอายุและผู้ที่มีความดันโลหิตสูงนั่นเองในกลุ่มผู้ชายผู้ที่สูงอายุนะครับแล้วก็มีภาวะอ้วนนะครับ พบภาวะหยุดหายใจขณะหลับประมาณร้อยละสิบขณะที่กลุ่มทั่วไปนะครับที่นอน นอนกรนนะครับ พบภาวะเพียงร้อยละหนึ่งเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเรามาดูสาเหตุสักนิดหนึ่งครับว่าโรคนี้เกิดได้อย่างไรครับสาเหตุครับส่วนใหญ่เกิดจากภาวะ อุดกั้นของทางเดินหายใจนะครับส่วนต้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่อไปนี้ครับสำหรับอายุคน ที่มากขึ้นนะครับเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อรวมถึงเพศครับลักษณะโครงสร้างของกระดูกใบหน้าความอ้วนรวมถึง การบริโภคแอลกอฮอล์ยากลุ่มประสาทแล้วก็ยานอนหลับนั่นเองครับคุณผู้ชมครับตลอดจนการสูบบุหรี่กรรมพันธุ์โรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นหวัดภูมิแพ้ติ่งเนื้อที่จมูกผนังกั้นจมูกคด พาร์กินสันความดันโลหิตสูงหัวใจวายเบาหวานภาวะไทรอยด์ กลุ่มอาการถุงน้ำรังไข่ชนิด หลายๆชนิดนะครับคุณผู้ชม รวมถึง เป็นมีสาเหตุจากเด็กครับในเด็กอาจจะ เกิดจากทอนซิลโตต่อมอะดีนอยด์โต หรือมีความผิดปกติแต่กำเนิดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเมื่อมีอาการอุดกั้นของทางเดินหายใจส่วนต้นนะครับเกิดขึ้นขณะเรานอนหลับก็จะทำให้เกิดภาวะหยุดหายใจต่อมาซึ่งอาจแสดงอาการได้สองลักษณะนั่นก็คือการหยุดหายใจหรือการหายใจแผ่วลงนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับสำหรับ อาการนะครับที่สำคัญคือผู้ป่วยมีอาการนอนกรนเสียงดังหรือสร้างความรำคาญให้แก่ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงร่วมกับมีอาการหยุดหายใจหรือหายใจแผ่วช่วง ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับอาจจะอย่างน้อยสิบวินาทีบางครั้งอาจจะถึงหนึ่งนาทีเลยก็ได้ครับคุณผู้ชมครับ ผู้ป่วยก็จะรู้สึกนอนหลับไม่สนิทนอนกระสับกระส่ายนอนอ้าปากหายใจได้ในอากาศหรือสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะรู้สึกเหมือนกับว่าขาดอากาศหายใจและเวลาตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าคอแห้งหรือว่าเจ็บคอนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของเรื่องของ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับครับสุขภาพที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ก็เป็นความสำคัญในเรื่องของสุขภาพมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ส่วนในเรื่องของการรักษาครับมันจะมีการรักษาอยู่สองประเภทนั่นก็คือการรักษาแพทย์นะครับที่จะเริ่มต้นให้ดูแล รักษาด้วยการให้ผู้ป่วยปรับพฤติกรรมความเสี่ยงนะครับอันที่สองคือถ้าไม่ได้ผลนะครับหรืออาการรุนแรงขึ้นก็จะให้การรักษาเพิ่มเติมซึ่ง มีให้เลือกอยู่หลายวิธีครับไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปกรณ์ทาง ทันตกรรมการใช้อุปกรณ์อัดอากาศแรงดันนะครับการผ่าตัดขยายทางเดินหายใจนั่นเอง คุณผู้ชมครับ ก็เป็นความสำคัญนะครับในเรื่องของสุขภาพ